ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จริงๆวันนี้เป็นวันที่หลายคนเฝ้ารอดูนะฮะเพราะว่าจะเป็นวันแรกของการฉีดวัคซีน
อ๋อท่านนายกนี่ใช่ไหม
แอสตราเซเนกาให้กับนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่ารอบก่อนเป็นล็อตของวัคซีนซีโนแวค
ครับ อืม
ครับ
ให้กับคนที่อายุ 18-59 แต่นายกเนี่ยอายุมากกว่า
ครับ
60 แล้ว
อืม
ก็ต้องมารอฉีดแอสตราเซเนกาแต่ปรากฏว่านัดหมายเดิมคือจะต้องฉีดตอน
ครับ
9 โมง
อืม
ครับ
สุดท้ายเลื่อนออกไปนะฮะชะลอการฉีดเหตุผลก็คือหลายชาติในยุโรปที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปแล้วมีคนได้รับผลข้างเคียง
ครับ ครับ
เกิดลิ่มเลือดและบางคนเสียชีวิต
โอ้
ครับ
ไล่เรียงดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ 10:45 นาทีตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาผ่านพ้นมาชั่วโมงกว่าๆแล้วในไทยยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหลังจากที่หลายประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กนอร์เวย์ไอซ์แลนด์อิตาลีออสเตรเลียเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียและก็ลักเซมเบิร์กนะฮะกลุ่มประเทศในหลายหลายประเทศในยุโรปเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาให้ชะลอระงับยับยั้งการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาออกไปก่อน หลังจากที่พบว่ามีบางคนที่รับวัคซีนไปแล้วเกิดปัญหาก็คือ
อืม
1. มีลิ่มเลือด เกิดภาวะเลือดแข็งตัว
ครับ
2. มีคนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสำนักงานยายุโรปเนี่ยนะฮะบอกว่าผู้เข้ารับวัคซีนโควิด -19 ของ แอสตราเซเนกาล็อตรหัส ABV 5300 4 ราย
ครับ อืม
มี 1 รายที่เสียชีวิตเนื่องจากลิ่มเลือดอุดตันอายุ 50 ปีนะฮะเป็นคนอิตาลีนะ
ครับ อืม
ในขณะที่คนที่รับวัคซีนอื่นๆก็มีผลข้างเคียงเหมือนกัน
ครับ
เกิดลิ่มเลือดแข็งตัวเนี่ยฮะ ดังนั้นณขณะนี้เองเขาต้องรอการตรวจสอบให้แน่ชัด
อืม
ว่ามันเป็นผลข้างเคียงของวัคซีน
ครับ
หรือมันเป็นความผิดปกติจากตัววัคซีนเอง
อืม
หรือมันเป็นความผิดปกติที่มีโอกาสเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายของผู้รับวัคซีนอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง
ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบออกมาก่อนว่ามันมาจากตัววัคซีนหรือมันมาจากคนที่รับวัคซีนกันแน่
อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะบางคนไม่มีอาการบางคนมีอาการมากน้อยก็แตกต่างกันไป
อืม ครับ
คุณผู้ชมครับบอกแบบนี้ว่า แอสตราเซเนกาล็อตรหัส ABV 5300 1 ล้านโดสเนี่ย
ครับ อืม
ส่งกระจายไปถึง 17 ชาติในยุโรป
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ย
4 รายนะใน1 ล้านนะ
ถูก
อืม
และเกินครึ่งระงับยับยั้งชะลอการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อตนี้
ครับ
ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ เช้าวันนี้ต้องเลื่อน
ครับ
และชะลอการฉีดวัคซีนให้กับนายกรวมถึงบรรดาครม.ในประเทศไทยนะฮะ
อืม
ครับใช่ฮะคุณผู้ชมพอบอกว่าต้องเลื่อนออกไปก่อนบรรยากาศที่สถาบันบำราศนราดูรเป็นยังไงกัน
ครับ
ครับ
บ้างตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะทางสาธารณสุขเองออกมาบอกแล้วครับว่าขอเวลาในการสอบสวนผลข้างเคียงประมาณ
อืม
1-2 สัปดาห์ก่อนนะฮะรอดูความชัดเจนว่าจะเอายังไงต่อให้คุณผู้ชมติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับจากคุณนิชารายงานสดเข้ามาครับจากสถาบันบำราศนราดูรเชิญครับคุณนิชาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่สถาบันบำราศนราดูรเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายค่ะหลังจากนายกรัฐมนตรีเลื่อนการเข้ารับการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาอย่างกระทันหันหลังพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนในทวีปยุโรปเกิดผลข้างเคียงเลือดแข็งตัวจนทำให้เกิดการเสียชีวิตค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตามกำหนดการเดิมนะคะในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางเข้ารับวัคซีนนะคะในเวลา 9 โมงพร้อมกับคณะรัฐมนตรีค่ะแต่ปรากฏว่าก่อนถึงเวลาฉีดนะคะเพียง 30 นาทีทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนของคณะรัฐมนตรีทำให้รัฐมนตรีบางส่วนนะคะที่เดินทางมาถึงแล้วต้องเดินทางกลับเพราะไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมีการยกเลิกค่ะโดยนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ยอมรับเขาว่าการยกเลิกการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นั้นเป็นผลมาจากที่ 6 ประเทศในทวีปยุโรปสั่งให้หยุดการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาให้กับประชาชนชั่วคราวหลังพบว่ามีผู้ที่ได้รับวัคซีนเกิดภาวะแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือดดำและเสียชีวิต 1 รายค่ะทำให้ประเทศที่ได้รับวัคซีนจากแหล่งผลิตเดียวกันนั้นสั่งให้ยุติการใช้งานเพื่อรอการตรวจสอบว่าวัคซีนนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดจริงหรือไม่ในส่วนของไทยเองทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ขอให้ยุติการใช้งานวัคซีนดังกล่าวเป็นการชั่วคราวนะคะทางนี้ก็เพื่อความมั่นใจก่อนนะคะที่จะมีการฉีดให้กับประชาชนและบุคคลสำคัญซึ่งไทยนั้นไม่ใช่ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงนะคะดังนั้นการเลื่อนการฉีดวัคซีน 1-2 สัปดาห์จึงไม่ส่งผลกระทบมากนักค่ะ
ปลอดภัยของประชาชน คือเป้าหมายสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้น วัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่ใช่วัคซีนที่ไม่ปลอดภัยนะ ฉีดไปแล้วทั้งโลกเนี่ยประมาณ 34 ล้านโดส มีผลข้างเคียงบ้าง นะครับ แต่เมื่อไหร่มีผลข้างเคียงซึ่งเขากำลังมีการสืบค้นอยู่ เราเพื่อความปลอดภัยของประชาชน เราต้องรอฟัง ซึ่งก็เพียงแต่ชะลอไป ผมคิดว่าเป็นสัปดาห์อย่างมากก็ 1-2 สัปดาห์ ถ้าผลออกมาแล้ว
ด้านศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศูนย์เด็กโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเหตุการณ์ปกติทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะเป็นการหยุดเพื่อสืบสวนให้เกิดความชัดเจนหากพบว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากวัคซีนค่ะก็จะกลับมาฉีดได้ตามปกติ
เป็นนิดเป็นหน่อยที่ผ่านมาในประวัติการฉีดวัคซีนของทั้งประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ ก็มีการหยุดสืบสวนเช่นนี้เป็นประจำนะคะ แล้วหยุดแล้วก็ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ ที่ว่ามันเป็นประเด็นในเรื่องของความว่าเกิดจากวัคซีนว่าเหตุการณ์เหล่านั้นที่รุนแรงเนี่ยเกิดจากวัคซีนนะคะ แต่เราก็ยังต้องทำการสืบสวนเช่นนี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะในตอนแรก
ค่ะสำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะถูกส่งมาถึงประเทศไทยพร้อมกับวัคซีนของชิโนแวคในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเขาว่าก่อนฉีดให้กับนายกรัฐมนตรีนั้นต้องมีความมั่นใจในความปลอดภัยซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้คุยกับทีมแพทย์ตลอดทั้งคืนค่ะและเห็นตรงกันนะคะว่าให้เลื่อนออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนซึ่งก็ได้เป็นการพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วค่ะ
ผมพอได้รับทราบข่าวเนี่ยก็ เรียกประชุม คณะแพทย์ซึ่งโอ้โหท่าน อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็ คณะแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขก็มาร่วมประชุมเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลย คณะแพทย์ก็บอกเนื่องจากท่านนายกจะเป็นผู้ฉีดคนแรกนะ แล้วก็ท่านเป็นผู้นำของประเทศ แล้วก็ สถานการณ์มันก็ยังโอเคอยู่ซิโนแวคก็ยังฉีดได้อยู่นะครับ สถานการณ์การควบคุมระบาดก็ยังทำได้อยู่ ยังเชื่อมั่นว่าเป็นวัคซีนที่ดีอยู่ อันนี้ไม่ใช่วัคซีนไม่ดี แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่มัน ประดังเข้ามา จากเมื่อคืน จิ้งจกทัก
ค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าจะมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกานะคะแต่ไทยยังคงเดินหน้าในการฉีดวัคซีนของชิโนแวคให้กับกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งก็เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อผู้ที่รอรับวัคซีนนะคะเนื่องจากว่าไทยนั้นกำลังจะได้รับวัคซีนล็อตที่ 2 อีก 800,000 โดสภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะนิชาอภิรักษ์ควานานนท์ทีมข่าวช่องวันรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับขอบคุณคุณนิชานะครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ AIS 5G ด้วยนะฮะก็อย่างที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละหยุดเพื่อที่จะเลื่อนออกไปก่อน
ครับ
ตรวจสอบ
รอการตรวจสอบก่อนนะฮะ
ครับ
ท่านรองนายกอนุทินบอกว่าจิ้งจกทักเมื่อคืนด้วยแหมทุกอย่างประจวบเหมาะมากเลย
ใช่ นะฮะ
จิ้งจกอาจจะไม่เกี่ยวแต่จะเกี่ยวที่ EU มากกว่านะครับท่านครับ
นะฮะ เราก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะฮะเช่นเดียวกับหมอยงครับคุณหมอยงผู้วรวรรณครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางไวรัสวิทยาคลินิกนะฮะก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักข่าวเช่นเดียวกันท่านโพสต์ใน
ครับ
Facebook นะครับท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยภาวะการอุดตันของเส้นเลือดดำพบบ่อยในคนยุโรปอเมริกามากกว่าคนเอเชียถึง3เท่าโดยเฉพาะในชาวยุโรปที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปก็จะพบโรคนี้บ่อยปัจจัยสำคัญมาจากพันธุกรรมมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้คนยุโรปมีโอกาสเกิดภาวะอุดตันของเส้นเลือดดำมากกว่าคนเอเชียเมื่อมีเหตุการณ์ที่เขารับวัคซีนเข้าไปแล้วมีผู้ป่วยอาการผิดปกติก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาสาเหตุว่าไอ้ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับวัคซีนโดยตรงหรือไม่
ใน 3ล้านโดสนี่นะครับ
หรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลย
22 ราย อุบัติการเนี่ย
อืม
ดังนั้นการเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในขณะนี้ครับ
ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับ 7ในล้าน หมายถึงว่าโอกาสการเกิดนะครับเท่ากับ7เพราะฉะนั้นการที่เราเลื่อนครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ได้บอกว่าวัคซีนไม่ดี นะครับไม่ได้บอกเลยว่าวัคซีนอันนี้จะมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเป็นการเลื่อนเพื่อดูสถานการณ์ดูว่าให้เขาพิสูจน์กัน ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องถ้าเกี่ยวข้อง แล้วเฉพาะแบตช์นั้นหรืออย่างไรนะครับเพราะเรารู้ว่าวัคซีนที่ใช้ในยุโรปกับวัคซีนของแอสตราที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับมันคนละ batch กันแน่นอนนะครับเพราะของยุโรปที่ใช้กันเนี่ยจะใช้ batch ที่ผลิตในยุโรปนะฮะแต่ของเราก็ได้ batch ที่ผลิตจากโรงงานในเอเชีย นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในงานนี้เนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย มีข้อบกพร่องอะไร นะครับเป็นการชะลอเพื่อการตรวจสอบให้แน่นอน นะครับ
รอการตรวจสอบที่แน่นอนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีการประเมินความเสี่ยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป
ครับ
มีการยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากคุณหมอยง คุณหมอยงบอกว่าที่ผ่านมานอร์เวย์แล้วก็เกาหลีใต้ หลังจากที่มีการรับวัคซีนของไฟเซอร์ไปก็มีคนเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วในเวลาต่อมาเขาก็พิสูจน์ว่าการเสียชีวิตนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ซึ่งปัจจุบันก็ดำเนินการฉีดวัคซีนกันต่อ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตรวจสอบเสร็จถ้าไม่ได้มีผลก็เดินหน้าฉีดต่อเหมือนกัน
ครับเพราะว่าตอนนี้ตามที่ท่านแต่ละท่านก็บอกแหละบอกว่าเราไม่ได้ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่กำลังมีการแพร่ระบาดหลักหมื่นหลักแสนนั่นแหละ
ครับ ครับ
ครับ
ดังนั้นการที่ชะลอไปประมาณสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยรอดูเขาก่อนให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนทุกฝ่ายจะได้สบายใจนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ